สวัสดีครับ Fox Drive Special ครับกลับกันมาอีกคลิปนะครับ ช่วงนี้บอกเลยว่าคลิป Motor Expo รัวๆเลยครับ วันนี้พามาเดินงานนะครับ ต้องแวะมาดูนะครับบูธ Deepal และบูธ AVATR นะครับ บอกเลยว่าสุดยอดมากๆ วันนี้เปิดตัวรถใหม่ด้วยครับกับ DEEPAL E07 นะครับ แล้วก็รวมถึงนะครับแคมเปญที่เรียกได้ว่าจัดเต็มนะครับสำหรับงาน Motor Expo เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ขอเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยนะครับ DEEPAL S07 นะครับ โอ้โห คุณมาถอยที่งานเนี่ย บอกเลยว่าสุดคุ้มครับ มูลค่าแคมเปญทั้งหมดนะครับ ถึง 334,000 บาท มีอะไรบ้าง เริ่มจากนะครับ โปรโมชั่นเดิมมารับไปเลยนะครับ ฟรีประกันภัยชั้น 1 และพรบนาน 2 ปีมูลค่า 60,000 บาท โอ้โห ยังไม่จบนะครับ ต่อที่ 2 ต่อเพราะว่าแคมเปญ Motor Expo นะครับ คุณจะได้รับนะครับ เมื่อดาวน์นะครับ 25% ดอกเบี้ย 0% ผ่อนนาน 60 งวดมูลค่า 130,000 บาท และรับไปอีกนะครับ กับฟิล์มกรองแสงนะครับ ตัว 3M Ceramic Absolute Series มูลค่า 10,000 บาท และพร้อมกับนะครับ รับเงินคืน 34,000 บาท ในวันส่งมอบรถนะครับ วันที่ 31 ธันวาคม 2567 และสุดท้ายครับ กับ Big Surprise Deal นะครับ Deepal ช่วยผ่อนให้ 4 งวดนะครับ งวดละ 25,000 บาท เป็นมูลค่า 100,000 บาท รวมแล้ว 334,000 บาท โอ้โห จัดไปครับ เปิดตัวกันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ กับ DEEPAL E07 นะครับ ทั้ง 2 รุ่นนะครับ รุ่น Plus แล้วก็รุ่น Performance All Wheel Drive นะครับ กับราคาอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับรุ่น Plus Single Motor ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ จะอยู่ที่ 1,699,000 บาทนะครับ แต่สำหรับราคาในงานนะครับ500 ท่านแรกนะครับ รับไปเลยครับ 100,000 บาทนะครับ ก็คือราคาจะอยู่ที่ 1,599,000 บาทเท่านั้นนะครับ และสำหรับรุ่นท็อปนะครับ ก็คือรุ่น DEEPAL E07 Performance All Wheel Drive นะครับ จะราคาจะอยู่ที่ 2,099,000 บาท รับไปเลยครับ 100,000 บาทนะครับสำหรับ 500 ท่านแรกนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,999,000 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็สิทธิพิเศษนะครับ มากมายเลยครับ เดี๋ยวผมจะ list ให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพียบนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเรื่องข้อมูลนะครับ detail ตัวรถ เดี๋ยวตามมาเลยครับ มาดูกันเรื่องสเปคกันนิดนึงนะครับสำหรับ DEEPAL E07 นะครับ ขอเริ่มจากรุ่นนะครับ Plus ก่อน เป็น Single Motor นะครับขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ได้กำลังแรงม้าสูงสุดครับ 342 แรงม้า แรงบิด 365 นิวตันเมตร อัตราเร่ง0 106.7 วินาที ชาร์จเต็ม 1 ครั้งวิ่งได้ไกล 640 กิโลเมตรนะครับ ตามมาตรฐาน NEDC แบตเตอรี่ครับ ความจุจะเท่ากันทั้ง 2 รุ่นนะครับ อยู่ที่ 89.98 กิโลวัตต์อาวนะครับ การชาร์จไฟนะครับ onboard charger นะครับ เต็มที่เลยครับ Max DC อยู่ที่ 240 กิโลวัตต์นะครับ เป็นไฟสถาปัตยกรรมแบบ 800 โวลต์นะครับ 30 ถึง 80% ใช้เวลาเพียง 15 นาทีนะครับ เรียกว่าสุดยอดไปเลยนะครับ ส่วนนะครับรุ่นนะครับตัว Performance All Wheel Drive นะครับจะเป็นมอเตอร์คู่นะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 598 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 645 นิวตันเมตร อัตราเร่งสู่ 103.96 นะครับส่วนนะครับ range จะทำได้ 590 กิโลเมตร น้อยกว่านิดนึงนะครับตามมาตรฐาน NEDC แบตมีขนาดเท่ากันนะครับส่วน Onboard Charger นะครับสเปคเหมือนกันเป๊ะหมดเลยนะครับ ทั้งคู่นะครับใช้ช่วงระบบช่วงล่างนะครับด้านหน้านะครับสุดยอดมากเลย ถือว่าเป็นช่วงล่างชั้นดีคือปีกนกคู่อิสระนะครับส่วนหลังเป็นแบบอิสระแบบ Multi Link H Arm นะครับส่วนรุ่นท็อปนะครับตัว Performance All Wheel Drive ขอ fix นิดนึงนะครับเพราะตรงนี้เจ๋งมากเลย คุณจะได้ช่วงล่างนะครับ Air Suspension นะครับที่สามารถปรับความแข็งหนืดอัตโนมัติ ตามโปรแกรมการขับขี่ด้วยนะครับสำหรับรุ่นท็อปนะครับตัว Performance All Wheel Drive นะครับจะได้ช่วงล่างถุงลมนะครับ Air Suspension ที่สามารถนะครับ ปรับสูงต่ำได้ด้วยนะครับ ตาม Drive Mode นะครับ ground clearance โดยปกตินะครับจะอยู่ที่ 183มิลลิเมตรนะฮะสามารถนะครับยกสูงหนีน้ำนะครับหรือลุยได้เต็มที่นะฮะสูงได้อีก 40มิลลิเมตรนะครับและรวมไปถึงนะครับสามารถโหลดเตี้ยได้อีก 50มิลลิเมตรนะครับในภาวะที่คุณปรับเป็นโหมดสปอร์ตเพื่อการก่อถนนนั่นเองสุดยอดสุดๆ เรามาดูเรื่องดีไซน์นะครับของ E07 นะครับบอกได้เลยว่าสวยงามนะครับภาษาดีไซน์นี้เรียกได้ว่าแตกต่างมากๆนะฮะเริ่มจากไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าที่เรียกว่า Starlight นะครับนี่ครับจะเป็นดวงดาวเหมือนอารมณ์เหมือนดาวเสาร์ฮะถ้าคุณมอง ในด้านลักษณะแบบ 2 มิตินะครับแล้วก็มีไฟ main LED อยู่ตรงนี้นะครับไฟนะครับ light bar นะครับสวยงามมากด้านหน้าสังเกตกันชนครับเรียบโก้นะครับแล้วก็ตัวช่องดักอากาศเนี่ยจะเป็นแบบระบบ Active นะครับสามารถเปิดปิดได้นะครับตามความต้องการไหลต่อมาเลยครับล้อแม็กนะครับมีขนาดใหญ่มากครับแล้วก็ได้ยาง performance สูงเลย Michelin Pilot Sport 4 SUV ขอบ 21 นิ้วนะครับหน้าหลังเท่ากัน 26545 R21 และคันนี้นะครับสังเกตนะครับดูดีเข้าไปช่วงล่างหน้าแบบ Double Wishbone นะครับแล้วก็ปีกนกเนี่ยเป็นอลูมิเนียมหมดเลยนะฮะรวมไปถึงครับ Air Suspension หม้อลมเบลเลอร์เลย ผมเพิ่งรู้นะทำไปเล่นไปเขารับประกันนะครับตัวระบบช่วงล่างถุงลมเนี่ยถึง 10 ปีนะ ไม่ธรรมดา ไล่ต่อมาครับด้านข้างนี่มีความสวยงามมากคุณสังเกตอ่ะคุณจะไม่เชื่อนะว่านี่รถ production นะครับเรียกว่า Deepal นี้สุดยอดจริงๆนะฮะดูแล้วเหมือนอารมณ์รถต้นแบบ prototype อย่างนั้นนะฮะด้านเนี่ยฮะอย่างที่บอกนะครับในบริเวณเสา C เนี่ยเป็นอะไรที่เซ็กซี่สุดๆนะฮะเหมือนรวมเอารถนะครับรถสปอร์ตคูเป้รวมเข้ากับรถ SUV และมีฟังก์ชันแบบรถกระบะคุณสังเกตนะครับด้านท้ายเนี่ยกระจกนี้จะลาดเทมากๆแล้วเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูว่ามันเปิดยังไงโหเห็นแล้วว้าวมากไล่ต่อมาครับไฟท้ายนะครับมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับทรงเหมือนกันครับ Starlight นะครับออกแบบได้มีความเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับด้านท้ายลาดนะครับมีความรู้สึกว่าเหมือนรถสปอร์ตนะครับลูกเล่นที่เรียกว่านะครับถือว่าเป็นไฮไลท์ของตัว DEEPAL E07 นั่นก็คือฝาท้ายและรวมไปถึงนะครับแผ่นกระจกอันนี้นะครับที่สามารถที่จะเปิดได้แบบด้วยระบบไฟฟ้านะครับทำได้ 3 วิธีนะครับควบคุมจากรีโมทคอนโทรลควบคุมจากด้านหลังนะครับแล้วก็จะมี panel นะครับในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับผมอยากจะควบคุมด้วยการ สัมผัสแบบ manual นะครับ ตรงนี้ครับคลำมามันจะมีสวิตช์นะครับ กดค้างไว้ 3 วินาทีมันจะเปิดหมดเลยนะครับ นับนะครับ 1 2 3 เรียบร้อยครับ กระจกทิ้วลงเรียบร้อยนะครับ ฝาท้ายเปิดนะครับ กระจกนะครับสไลด์ขึ้นไป เป็นกลไกที่ทำงานได้เงียบเสียงและก็ราบเรียบและที่สำคัญครับ มีระบบ jam protection ด้วยก็คือ ขวางอะไรมีนิ้วมีเนื้ออะไรมันจะเบรกให้ทันที safety ครับ ดูต่อนะครับ ฝาท้ายนะฮะมีความเป็นกระบะในตัวเท่มากๆนะฮะแล้วสังเกตครับ liner พวกนี้เนี่ยมีความทนทาน พร้อมที่คุณใช้งานเปอะเปื้อนไม่ต้องกลัวเช็ดได้ ถาดตัวนี้ออกแบบมาดีมากครับ มันเป็นลิ้นที่เป็นแบบลิ้นที่เป็นต่อเนื่องกันเลยนะครับ สามารถนะครับทำให้คุณนะครับสไลด์ของเข้าไปได้เลย ราบเรียบสุดยอดมาก แล้วก็นี่ครับเป็น liner ที่ให้มาเป็น standard ดังนั้นเนี่ยสมบุกสมบันเหมือนสไตล์กระบะแกร่งลากเลยตะกงตะกร้าอะไรเข้าไปได้เลยนะฮะนี่ครับ Panel Switch ที่คุณสามารถควบคุมเขาได้ จากสวิตช์ panel ตรงนี้นะครับ ตรงนี้สั่งปิดเมื่อกี้สั่งเปิดนะฮะนี่สั่งสไลด์ไปมาสามารถควบคุมได้หมดเลย และที่คุณนะครับเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เราเข้าไปนั่งได้เนี่ย คุณอยากจะให้เขาเนี่ยพูดง่ายๆเปิดหมดเลยทะลุทะลวงไปจนถึงห้องโดยสารก็ทำได้ ที่คุณจะสังเกตเห็นตรงนี้นะมาดูใกล้ๆ มันจะเป็นตัว partition นะครับที่กั้นระหว่างห้องโดยสารกับที่เก็บสัมภาระ เราสามารถจะให้เขาว่าพับเก็บได้เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู มันต้องเริ่มจากนะครับเอากระจกนะครับนี่ครับส่วนนี้มันจะกั้นด้วยกระจกอีกชิ้นหนึ่งในอีกชั้นหนึ่งนะครับเราต้องเอาลงก่อนสวิตช์เอากระจกลงจะอยู่ตรงคอนโซลกลางตรงนี้ฮะกดไปเลยนะฮะกล้องตามไปดูตรงนู้นเลยเดี๋ยวมันจะลงไวมันนิดหนึ่ง3 2 1ลง ลงไวมากนะครับไม่ต้องกลัวนะครับคือกระจกเนี่ยมันจะสมมุติว่ามีนิ้วมีเนื้ออะไรไปขวางเนี่ยมันจะหยุดทันทีด้วยโอเค step ต่อมาครับเราต้องดึงเชือกครับอันนี้ต้องทำเอง manual นะครับซ้ายขวาต้องช่วยกันทำดึงปุ๊บ ทิ้วเบาะลง ลงไปเลยตึงตังเสร็จปุ๊บนะฮะก็จะมีอีกสลักหนึ่งตอนนี้ต้องเป็นตากล้องดึงแล้วนะครับจะอยู่ตรงนั้นนะครับปึ๊บ ฟึบลงมาเป็นแบบกลไกปล่อยไปเลยได้ครับ ส่องไปเลยครับตอนนี้ก็จะแปลงร่างนะครับ ให้เป็นนะครับโอ้โหเรียกว่าเป็น daybed เลยให้คุณไปปิกนิกได้สบาย นอกจากนี้นะเดี๋ยวกล้องมาทางนี้ก่อน นะครับเราสามารถที่จะ สั่งการนะครับให้ด้านหลังเนี่ยปิดสไลด์เฉพาะแบบได้ถึง4รูปแบบนะครับตอนนี้เราอยากจะเปิดแอร์แล้วเราไม่จำเป็นต้องเปิดโล่งแบบนี้ก็ได้ก็ทำได้นะครับ มาละมาละ เนี่ยครับผมสั่งให้นะครับตัวแผงกระจกกับปิดนะครับแล้วก็เดี๋ยวฝาท้ายจะปิดพับขึ้นมาด้วยก็แปลว่าเรานะครับอยู่ในห้องกระจกเปิดแอร์ได้นะครับต้องไปอีก step หนึ่ง นั่นครับ แจ๋วเลยเห็นไหมครับตอนนี้ก็นี่ครับกระจกก็จะขึ้นมา step สุดท้ายเหมือนประมาณว่าคุณเอาฟู่มาตั้งเลยนะครับมาวางไว้แล้วคุณก็นอนดูดาวได้เลยโอ้นี่มันเป็นอะไรที่เป็นฟีเจอร์ที่ผมบอกเลยว่าถูกใจทุกคนที่เป็นสายแคมป์แน่นอน มาดูภายในกันบ้างครับสำหรับตัว E07 ที่บอกเลยนะว่าส่วนตัวผมก็มีไป test drive มาแล้วนะครับวันนี้ก็ได้มาซ้ำอีกครั้งหนึ่งโอ้โหภายในนะครับสำหรับตัวท็อปจะเป็นสีแตกต่างนะครับรุ่นตัว Plus ที่เป็น Rear Wheel Drive ภายในจะเป็นสีดำนะครับสำหรับรุ่นท็อปเนี่ย Performance All Wheel Drive ภายในจะเป็นสีนี้แหละจะเป็นสีเนี่ยครับเทอราคอตตาส้มตัดกับสีดำจะสวยกว่านะครับหน้าจอครับ15 นิ้วนะครับ Sunflower นะครับที่จะทิ้วหา คนขับหรือคนผู้โดยสารตอนหน้าได้โดยอัตโนมัตินะครับก็เป็น signature design ของทางนะครับ Deepal อยู่แล้วนะครับแล้วก็เนี่ยครับพวงมาลัยครับเป็นทรงนะครับ3ก้านที่ออกแบบมาดูสวยงามแล้วก็ดู clean นะครับสวยงามมากๆเลยนะฮะตัวนี้ก็จะมีตัว Detect นะครับพฤติกรรมคนขับ ว่าหลับในไหมสภาพไหวไหมเพลียไหมง่วงไหมระบบก็จะมีระบบ AI ที่คอยสั่งการครับว่าให้เราหยุดพักด้วยนะครับนี่ครับ floating console นะออกแบบได้สวยงามมากมี wireless charger 1 ตำแหน่งที่วางแก้ว 2 นะครับ USB C1 A1 ตรงนี้ผมชอบมากเลยนะครับก็จะมีที่วางของได้ด้วยอเนกประสงค์สุดๆนะครับนี่ครับที่พักแขนพร้อมสูงลึกมากช่องเก็บของนี่อย่างลึกเลยเบาะคู่หน้านะครับมีเบาะเย็นนะครับเบาะเย็นแล้วก็ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับที่สำคัญนะครับก็ด้านหลังเนี่ยบอกได้เลยว่าหูนั่งได้แบบกว้างขวางมากๆตามมาเลยครับนี่ก็เป็นอีกจุดแข็งเลยนะครับหูคุณดูดิเข้ามาปุ๊บโอ้โหเฮ้ยสิ่งหนึ่งที่โดดเด่นมากๆเลยคือเบาะนั่งครับนุ่มมาก นุ่มแบบนุ่มสุดๆแต่แล้วนั่งได้เต็มใบเลยโหมีความรู้สึกว่าผ่อนคลายสบาย comfy มากๆนะฮะเบาะนี่มีเบาะเย็นด้วยนะครับทำเล่นไปโอ้โหสุดยอดแล้วก็หลังคาครับ panoramic roof แผ่นใหญ่มากมีแอร์หลังมี USB-C สวิตช์ตัวนี้ไว้ควบคุมเปิดปิดกระจกหลังนะครับแจ๋วมากเลยหูยนอกนั้นนี่บอกเลยว่าน่าใช้มากๆเลยสำหรับคนที่รักที่ได้ออก outdoor ครับแน่นอนครับรถไฟฟ้าแบบนี้ดีๆแบบนี้ครั้งหน้าต้องมาครับอย่างใหญ่ผมบอกเลยใส่ทุเรียนนะเอาง่ายๆคุณประมาณ4ลูกอะได้สบายๆสิทธิประโยชน์สำหรับนะครับคนที่มาสนใจออก DEEPAL E07 ทั้ง 2 รุ่นนะครับในงาน Motor Expo นะครับต่อที่ 1 นะครับแพ็กเกจ DEEPAL Premium Care ฟรีประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบ 1 ปี รับประกันตัวรถนาน 5 ปีหรือ 120,000 กิโลเมตรรับประกันแบตเตอรี่ 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตรฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 8 ปีฟรีการบำรุงรักษา 6 ปีหรือ 6 ครั้งยกเว้นชิ้นส่วนพิเศษวัสดุสิ้นเปลืองและชิ้นส่วนที่สึกหรอต่อที่ 2 แพ็กเกจ DEEPAL Premium Care Plus ฟรี Home Charger พร้อมบริการติดตั้งฟรีสายชาร์จเคลื่อนที่ฟรีอินเทอร์เน็ต 10 ปีข้อมูลอินเทอร์เน็ตสำหรับบันเทิง1 กิกะไบต์และข้อมูลอินเทอร์เน็ตสำหรับระบบ1 กิกะไบต์รับประกัน 10 ปีหรือ 200,000 กิโลเมตรสำหรับช่วงล่างถุงลมและระบบปรับความหนืดช่วงล่างอัจฉริยะ ต่อที่ 3 ครับ พิเศษสำหรับผู้ที่จอง 500 ท่านแรกครับ รับราคาเปิดตัวพิเศษไปเลยครับ โอ้เรียกได้ว่าสุดปังครับ ที่มีส่วนลด 100,000 บาทครับ ทั้ง 2 รุ่นครับ อีกคันนะครับ สุดน่ารักครับ ขอฝากไว้ด้วยครับ กับน้อง LUMIN น้องง่วงเรานะครับ กับโปรโมชั่นสุดปังเลยนะครับ ราคานะครับเห็นว่ามาแปะอยู่ตรงกระจกบังลมหน้าเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจนะครับ เรามีราคาหลังบ้านนะครับ บอกได้เลยว่าราคาดีแน่นอน นอกจากนี้นะครับ ได้โปรโมชั่นพิเศษสุดยอดในงานเลยนะครับ เพียงแค่ดาวน์ 25%นะครับ ได้ดอกเบี้ย 0%ผ่อนนาน 48 งวดนะครับ นอกจากนี้นะครับทาง DEEPAL นะครับยังช่วยผ่อนนะครับ มูลค่า 3,000 บาทจำนวน 12 งวดนะครับ เป็นมูลค่า 36,000 บาท ยังไม่จบนะครับ ฟรีประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบ 2 ปีครับ รับไปอีกมูลค่า 12,500 บาท จัดเลยครับ ต่อกันด้วยคันสุดท้ายนะครับ กับโปรโมชั่นสุดปังนะครับสำหรับ DEEPAL L07 นะครับ งานนี้สุดจริงๆนะฮะกับราคาพิเศษไม่พอนะครับ รับไปเลยนะครับ กับการผ่อนนะครับ ดอกเบี้ย 0%นะครับ เพียงดาวน์ 25%รับไปเลยนะครับ โอ้โหเรียกว่าสุดปังจริงๆ ต่อมาครับ คุณก็จะได้นะครับ ฟรีประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนาน 2 ปีครับ มูลค่า 60,000 บาท ต่อมาครับ ได้ฟิล์มกรองแสง 3M นะครับ Absolute Series นะครับ มูลค่า 10,000 บาท ยังไม่จบนะครับ รับไปอีกนะครับ เงินคืนครับ เมื่อออกรถคันนี้นะครับ รับรถนะครับภายในวันที่ 31 ธันวาคมนะครับ ได้เงินคืนอีก 10,000 บาท ต่อสุดท้ายครับ Big Surprise Deal ครับ DEEPAL ใจดีช่วยผ่อนให้เหมือนเดิมครับ มูลค่าเดือนละ 25,000 บาท 4 งวดครับ รับไปเลยอีก 100,000 บาท มูลค่ารวมครับ 305,000 บาทครับ มาบูธ DEEPAL ไม่พอนะครับ แวะมาดู AVATR กันได้นะครับ กับ AVATR 11 รถยนต์ SUV ไฟฟ้าที่เรียกได้ว่าล้ำสุดๆครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าสีมันสวยมากๆเลยนะฮะขายไปแล้วด้วยนะฮะ กับราคา 2,299,000 บาท ในรุ่น Long Range นะฮะใครสนใจรีบมาเลยครับ จบกันไปเรียบร้อยนะครับ วันนี้ผมพา walk around แล้วก็บอกแคมเปญกันแบบอุ่นหนาฝาคั่งเลยนะฮะ บอกเลยว่าแฟนๆ ถ้าตัดสินใจนะครับ ต้องรีบเลยครับ แคมเปญดีๆ ของ Motor Expo นี่มันดีจริงๆนะฮะ เริ่มแล้ววันนี้นะครับ แล้วก็ไปสิ้นสุดวันถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2567 รีบเลยนะครับ